สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโค้ทเฟอร์แท้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะถุงนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 25.42 กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ 300 บาท ราคาอยู่ที่ 7,626 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ 10 ถึง 15 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 500 บาทจ้า ลูกค้าจ๋าโอ้โห ตัวแรก
เดี๋ยวโชว์ความอลังการงานสร้างลูกค้าจ๋าลูกค้ามาดูใกลๆมาดูใกล้ๆลูกค้าจ๋าดูขน
ค่ะ มาม่าสั่ง้ ยังไงคะ ค่ะ
ดูขนลูกค้าจ๋าดู
ขนเสื้อหรือขนแขน
ฟ้า ขนแขนพอดีวันนี้ไม่ได้แว็กมา ลูกค้าจ๋าดูขนเสื้อลูกค้าจ๋าดูความละเอียดของเขาสวยมากลูกค้าจ๋าแท้ไม่แท้หรือเปล่าอันนี้น่าจะแท้นะหรือเปล่าไม่แน่ใจลูกค้าจ๋า ดูขนความนุ่มความไม่ต้องใส่
ค่ะเอา
ให้หนูเอาไปนอนกอดเฉยๆก็ได้
ไม่ต้องใส่
พี่นางมันนุ่มมากมันนุ่มมันละมุนค่ะลูก้ค้าจ๋านี่เดี๋ยวดูลายนะคะ
โอ ยสวยมากลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวดูลาย สวย
ลูกค้าอุ๊ยน้ำสวยพอใส่แล้วคืองามแท้
ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้
พี่ใส่ได้ไหม
ใส่ได้พี่ดาน่าจะใส่ได้อ้าวสวยอะ
อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะเอาน้ำมาไป present เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดู
อะไรคะอ่ะโอเคเอาไป present เอาไปใส่
อ่ะ นี่เลยอุ้ยขึ้นนะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อโค้ทเฟอร์แท้ลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต SP สินค้าเพิ่งมาใหม่เลยนะสำหรับงานตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อโค้ทตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆใครที่ขายอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋า
ดูขนใกล้ๆ
ป๊า ด
ดูขนใกล้ๆลูกค้าจ๋าดู
ไฮ
ขนอะไรเอ่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าคือละมุนมากลูกค้าจ๋าแล้วลายสวยสวยลูกค้าจ๋า
เขาเรียกตัวอะไรอ่ะใช่นุ่มมาก อุ๊ยลูกค้าจ๋า
ดูนะคะ สวยเลยนะคะแขน
เอาไปอันเป็นแทนผ้าห่มได้เลยนะเนี่ยตัวนี้อ่ะลูกค้าจ๋าสวยไหม
สวย เอ้า เหมือนเอสกิโมเลยเอสกิโม
อะไรนะคะ ไฮฮันโย
พี่นางรู้จักเอสกิโมไหมคะ
บรูจัก มีแต่อันคีโม
โอ้
เฮ้ยเนาะ กูจักแต่คีโม
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะสำหรับ
ค่ะ
fur ของเรานะคะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นแท้ด้วยนะหนูว่า
สวย ค่ะ น่าจะแท้นะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าที่ดูรีวิวอยู่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ท่าน
น่าจะแท้ด้วย ละมุนมาก ไม่อยากปล่อยไม่อยากปล่อยเลย
สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ลูกค้าจ๋าแท้หรือไม่แท้ลูกค้าจ๋าเข้ามาพูดคุยกันได้ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางตัวหนูเองก็ดูไม่ออกนะคะลูกค้าจ๋าแต่เป็นสินค้านำเข้ามานะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่ค่ะ หนูก็ยังจะพยายามนะ
ยังไงคะ
หนูก็ยังจะพยายามที่จะใส่เขาเข้าไปนะคะพี่นางค่ะแต่ไซส์อยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
S M
ค่ะ
S M L นะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้หนูน่าจะมัน
ค่ะ
XL ไปแล้วนะคะจะอาจ่จะใส่ยากนิดนึง
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าป๊า
ดู อ่ะ
สวยอ่ะ
สวยๆยั่วๆเลยลูกค้าจ๋า
โอ้โห ตากล้องคะ มาใกล้ๆ ให้ดูตัวนี้ป๊าดลูกค้าจ๋าเบิ้งขน ลูกค้า ลูกค้าจ๋าคอย
มาแล้วค่ะ เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวน้ำเปลี่ยนไป
มีเปลี่ยนตัว ตัวเท่ากันค่ะไม่เป็นไร
ตัว
ตัวเท่ากัน
อ่ะ ลูกค้าจ๋าดูนี่
บู๊
ป๊า
ย
ดไปเกาหลีปะเฮา
ป้าสวยมากลูกค้าค่ะป้า
สวยลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 500 บาท ลูกค้าบางท่านอาจมองว่าต้นทุนสูงไป
ค่ะ
แต่หนูอยากแนะนำว่าต้นทุน 500 บาท ใหม่ขนาดนี้สะอาดขนาดนี้ลูกค้าจ๋า
แท้ขนาดนี้ลูกค้าค่ะเขาขายกันที่
แมนค่ะ
5,000 อัพ
แมนค่ะ ลูกค้าจ๋า
5,000 6,000 7,000 นะคะลูกค้าค่ะบอกเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้นะคะทำราคาได้สูงมาก
โอ้ เดี๋ยว วิธีการใส่เสื้อที่ถูกต้อง ต้องย่อลงนิดนึง
ตัวนี้คือแบบสวยมากตัวเนี้ยอลังมากอลังการมากนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยแบรนด์ยังนี่เอาไห่เบิ้งหรือยังก่อน
อุ้ย กระดุมอยู่ไหนเนาะ อุ้ยลูกค้าจ๋า
ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ดู
นี่เลยนะคะลูกค้าค่ะ
เรื่องแบรนด์ไม่ได้เอาให้ดูเลยอ่ะ
มันจะมีแบรนด์ที่เขาเล่นกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ถึงไม่ใช่แบรนด์แต่ว่าเป็น fur แท้ fur แท้เลยทีเดียวนะคะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเสื้อโค้ทเฟอร์แท้ลูกค้าจ๋าต้นทุน
ค่ะ
500 บาทลูกค้าจ๋าซื้อไปหนึ่งถุงสามารถไปขายทำกำไรได้ลูกค้าจ๋า
ป๊า ใช่ค่ะ
เสียดายเนาะอันประเทศมาเปิดค่ะประเทศเปิดนี่ไปเกาหลีเลยได้นี่
ติดป่ะนี่ อุ้ยเกือบติดแต่ว่าสวยมาก
อุ้ยสวย
สวยมากลูกค้าค่ะ
ลูกค้าสอบถามมานะคะ ส่วนใหญ่ขายกันเท่าไหร่คะ
โอ้หลัก 5,000 6,000 อัพนะคะลูกค้าค่ะบอกเลยนะคะตัวนี้นะคะลอง
โอ้หลักพันค่ะ ใช่ค่ะ
search ดูในเน็ตได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้เลย
ค่ะ
ถุงนี้แพ็คนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา 7,626 บาทนะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก
ค่ะ
25.42 กิโลนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าเป็นเสื้อโค้ทเฟอร์ลูกค้าจ๋าโค้ทเฟอร์แท้ด้วย
ค่ะ เอาจริงๆถ้าไม่ซีเรียสถึงนู่นก็ประมาณ 2-3 พันก็ได้
ได้ใช่ค่ะ
1,190 บาทก็ได้
ก็ได
เพราะว่าต้นทุนเขาเพียงแค่500 บาทนะคะลูกค้าค่ะ
้ 500 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าใช่แล้วค่ะ แต่จำนวนตัวในแต่ละถุงอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
ค่ะ
เราประมาณการให้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็มีคืออะไรนะอาจจะมีแบบสไตล์เสื้อกั๊กด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอุ้ยสวย
ลูกค้าจ๋า อะไร
สวยแฮง
อะ ป๊า
อะไรอ่ะ
ด
สวยมากมากลูกค้าค่ะ
ลูกค้า ลูกค้า
จังได้
อุ้ยสวย
เป็นจังได้นะคะ
อุ้ยข่อยคืออยากเอาไปไว้อยู่เพื่อนแหม
เอาคือเป็นจังสัน
มันนุ่มอ่ะเอาไปกอดแทนอันหมอนข้างลูกค้าจ๋าสวยมาก
อุ้ยลูกค้าค่ะ ใส่แล้วดูหรูดูแพงดูไฮมาก
ค่ะอุ้ยเจ้าของหนาวบันนันติ
ดูไฮมากนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยอุ้ยฝนตกเด้อมือนี่อ่ะช่วงนี้นะคะกรมอุตุแจ้งมาลูกค้าจ๋าอาจจะมีฝนนะคะ
อัวตัวก็มา
เป็นบางเขตบางพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอากาศก็เย็นลงนิดหนึ่งลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าป๊าดสินค้าหมวดนี้เพิ่งมาใหม่ครั้งแรกเลยนะคะ
สวยมาก
ลูกค้าจ๋า
มาครั้งแรกเห็นพร้อมๆกันกับลูกค้าเลยนะคะลูกค้าค่ะสินค้าเพิ่งมาลงกันเลยทีเดียวนะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อกั๊กแบบนี้มีมา
ค่ะ
เสื้อกั๊กแบบนี้มีมาลูกค้าจ๋าในแต่ละถุงเราไม่ได้การันตีว่าจะได้โค้ทตัวยาวกี่ตัว
ค่ะ
เสื้อกั๊กกี่ตัวโค้ทตัวสั้นกี่ตัวเราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าให้เน้นที่น้ำหนักแต่ละถุงนะคะแล้วก็คิดเป็นกิโลกรัมละ300 บาทนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมา
ค่ะ อุ้ย
กลูกค้าค่ะ
อ่อน
ดูขน
ค่ะ
ให้ดูขนเขานะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นขนแท้เลยนะ เป็นขน fur แท้เลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมาก
ค่ะ
สวยมากลูกค้าค่ะป๊า
อุ้ยงามลูกค้าจ๋า
บค่ะ
ถ้าลูกค้าที่เล่นอยู่แล้วลูกค้าที่ขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าต้นทุน500
เทียบกันเลยไหมสองตัว อุ้ยค่ะ ค่ะ
บาทลูกค้าจ๋าบอแพงเลยลูกค้าจ๋าเอาไปขายได้เลยลูกค้าจ๋าตัวละ
ป๊า ด
2-3 พันลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านรู้จักหรือรู้ว่าอันนี้ขนอีหยังขนจักสันจักสีแม็กสามารถอัพราคาได้เป็นหลัก
ค่ะ
5-6 พันเลยก็ว่าได้นะคะ
ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนอะไรยังไงนะคะ
ใช
ลูกค้าค่ะส่วนใหญ่จะเป็นอะไรนะ
่ ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วก็จะเป็นอะไรนะแองกิล่าเหรอคะที่เขาเรียก
อะไรนะ อ่ะ แองโกล่าแองกิล่าอ่ะ
แองกิล่านะคะอะไรสักอย่าง
ประมาณนั้นนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่สวยอ่ะลูกค้าจ๋างามแห้งลูกค้าจ๋า
สวยมา กลูกค้าค่ะ
อ่ะสุดท้ายและท้ายสุดอุ้ยตัวนี้ไหม
ค่ะ
สีน้ำตาลเสือบนอน
เอาผู้สวยแท้
ลูกค้า
ของหนูมีหมวกค่ะเป็นโค้ทแบบ
สวยขนนุ่มมาก
โค้ทเลยอะค่ะพี่นางค่ะ
อุ้ยตัวยาวด้วย
ป้า
การใส่เสื้อที่ถูกต้อง
นะคะลูกค้าค่ะป้า
ต้องมี ประสัน
ดูหรูดูไฮดูแพงมากก็ไม่หลุดนะ
สวย ไม่หลุดใช่ค่ะไม่หลุดอุ้ยเห็นแล้วอยากไปอันเกาหลีเลยแม่
ขนเขาไม่หลุดด้วยนะคะลูกค้าค่ะ ให้ดูขนให้ดูขนเขานะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ย พี่ขอตัวนี้พี่จะเอาไปนอนห่ม
สวยมากนะคะลูกค้าค่ะป๊าดอลังการมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ารีวิวถึงตัวสุดท้ายลูกค้าจ๋าป๊าดถ้าลูกค้าดูตั้งแต่ต้นจนจบลูกค้าสามารถนับตามได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าไม่มีเสียใช่ไหมคะสินค้าพิเศษ
ว่าได้กี่ตัวนะ
จากที่ด
อันนี้จากทีู่ดูคร่าวๆนะคะไม่ได้ดูละเอียดนะคะยังไม่เจอเสียนะคะลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นแนะนำให้ลูกค้า
ไม่มีนะคะ ใช่ ค่ะ
เช็คละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าต้องดูอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ นะคะแต่มางานหมวดนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียนะคะลูกค้าประมาณ 5%
ไม่ค่อยเสียใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะเปอร์เซ็นต์เสียหายประมาณ 5-15% โดยประมาณนะคะแต่ถ้าเป็นงานยุโรปแทบจะไม่ค่อยเจอเลยนะคะ
จากที่เจอนะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะก็เป็นงานคัดพิเศษเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะอันนี้ก็ให้เห็นทุกตัวแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อโค้ทเฟอร์แท้นะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนักถุงนี้นะคะ 25.42 กิโลนะคะคิดเป็นกิโลกรัมละ300 บาทราคาอยู่ที่ 626 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 10-15 ตัวค่ะ ต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ 500 บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ มักเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ